สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปณิยาเนตรวิเชียรค่ะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่กองทัพเรือนะคะ ผู้บัญชาการทหารเรือนำกำลังพลกองทัพเรือ ร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่รวมถึงกำลังพลของกองทัพเรือร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องอรุณอมรินทร์หอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนนายเรือพระราชวังเดิมอย่างเป็นทางการกองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันกองทัพเรือตราบจนปัจจุบัน โอกาสนี้กองทัพเรือจึงได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตและกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พร้อมกันในทุกพื้นที่เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อกองทัพเรือเป็นอเนกอนันต์และเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองของโรงพยาบาลต่างๆในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สาม ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขพิษณุโลกร่วมกันจัดกิจกรรมดูแลประชาชนสร้างภูมิคุ้มกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า พลโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่สามผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทานภาคสามพร้อมด้วยเสนาธิการกองกำลังจิตอาสาพระราชทานภาคสามและคณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ลงพื้นที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานพร้อมพบปะประชาชนและมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทานให้แก่ประชาชนที่เดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนดังกล่าว โดยกองทัพน้อยที่สามได้จัดกำลังพลจากกองร้อยกองบัญชาการกองทัพน้อยที่สามร่วมอำนวยความสะดวกเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้แก่ชาวพิษณุโลกประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการลงทะเบียนพร้อมรับวัคซีนให้กับประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการเน้นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดณศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ศาลาประชาคมศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนและกลุ่มเป้าหมายเป็นวัคซีนซีโนแวค แอสตราเซเนกาและไฟเซอร์มีผู้มารับบริการจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน ต่อกันที่การประชุมเตรียมความพร้อมจัดการประชุมคณะทำงานจัดการภัยพิบัติไทยมาเลเซียหรือ ดี เอ็ม ดับเบิลยู จี ฝ่ายไทยกันค่ะ จากการที่คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยและมาเลเซียได้จัดทำระเบียบปฏิบัติประจำ เอส โอ พี ว่าด้วยความร่วมมือบรรเทาสาธารณภัยตามแนวชายแดนไว้เรียบร้อยหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานประสานงานชายแดนไทยมาเลเซียจึงได้ประชุมเตรียมการจัดการประชุมคณะทำงานจัดการภัยพิบัติไทยมาเลเซีย ดี เอ็ม ดับเบิลยู จี ฝ่ายไทยณศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลา หารือแนวทางบรรเทาสาธารณภัยตามแนวชายแดนร่วมไทยมาเลเซีย โดยพลตรีศิรภพสุภวานิชผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สี่หัวหน้าสำนักงานประสานงานชายแดนไทยมาเลเซียและนายมาหามะพัสกรีวาแมผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลาและคณะเตรียมพร้อมประชุมร่วมกับคณะทำงานจัดการต่อภัยพิบัติฝ่ายมาเลเซียซึ่งมีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เอ็น เอ ดี เอ็ม เอ เป็นหน่วยงานหลักเพื่อมุ่งเตรียมจัดตั้งศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างภัยพิบัติชายแดนไทยมาเลเซียก่อนเกิดเหตุในห้วงพายุจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังภัยแลกเปลี่ยนข้อมูลแจ้งเตือนภัยในพื้นที่แนวชายแดนไทยมาเลเซียจัดทำ List on Call บัญชีแผนการเคลื่อนย้ายชุดบรรเทาสาธารณภัยเพื่อความร่วมมือตามแนวชายแดนสำหรับการผ่านแดนตมไทยและตมมาเลเซียไว้ล่วงหน้ารวมทั้งได้มีการหารือความร่วมมือการฝึกและช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยระหว่างกองพลพัฒนาที่สี่และศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง ค่ะ ด้านโรงเรียนนายเรือได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ พลเรือตรีสมรภูมิจันโทรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่โรงเรียนนายเรือพร้อมกำลังพลจิตอาสาโรงเรียนนายเรือและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจในการพัฒนาและทำความสะอาดรอบพระอุโบสถที่วัดบางนางเกรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในวันกองทัพเรือและวันสถาปนาโรงเรียนนายเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อกันที่การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวมหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเจ้าหน้าที่กองระบบคลองสำนักการระบายน้ำเขตพระนครกรุงเทพมหานครช่วยพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณคลองหลอดแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครให้สะอาดปลอดขยะเพื่อเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทย คุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือททบห้าจะเปลี่ยนหมายเลขช่องจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขห้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปโดยจะยังคงนำเสนอรายการคุณภาพที่หลากหลายเพื่อประโยชน์ของประชาชนและดำรงความเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงและบริการสังคมหากพบปัญหาในการตั้งค่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า สอง สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ห้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมนะคะดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ดูช่องห้า กดหมายเลขห้าอย่าลืมมาดูช่องห้ากันเยอะๆนะครับห้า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 
กองทัพภาคที่สี่ได้แถลงข่าวการจับยาบ้าล็อตใหญ่ หนึ่งล้านหกพันยี่สิบสอง เม็ดในพื้นที่จังหวัดระนองโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี พลตรีสารติสกุลตนาครองแม่ทัพภาคที่สี่ผู้แทนแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยนายโชตินรินทร์เกิดสมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองและนายสวัสดิ์หึงสาชูผู้แทนสำนักงานปปสภาคแปดร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ที่ได้สั่งการให้คุมเข้มพื้นที่ชายแดนและสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเพื่อดูแลพื้นที่และประชาชนให้มีความปลอดภัยจึงได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดระนองเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติงานบูรณาการด้านการข่าวกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่กับเครือข่ายภาคประชาชนที่จัดตั้งขึ้น โดยการจับกุมครั้งนี้กองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง จุดตรวจจุดสกัดศิลาสลักจปรได้รับข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดผ่านมาทางพื้นที่จังหวัดระนองเพื่อขนย้ายต่อไปยังพื้นที่ตอนใต้จึงได้ดำเนินการตรวจรถเก๋งมาสด้าสีขาวทะเบียนขอไข่ขอไข่แปดหนึ่งห้าสามสุราษฎร์ธานีมุ่งหน้าจังหวัดระนองคนขับชื่อนายนครินทร์ขอค้าหรือเล็กอายุ สี่สิบห้า ปีอาศัยอยู่ที่ สองทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ท่าทางมีพิรุธและได้ขับรถหลบหนีจากจุดตรวจจึงดำเนินการไล่ติดตามและควบคุมตัวนายนครินทร์พร้อมตรวจยึดของกลางยาบ้า หนึ่งล้านหกพันยี่สิบสอง เม็ด ไอซ์ สามจุดเจ็ด กรัม และกัญชา สองจุดสี่ กรัม โดยกองทัพภาคที่สี่โดยกองกำลังเทพสตรียังคงยืนยันนโยบายการปราบปรามยาเสพติดตั้งเป้าลดการลักลอบค้ารวมถึงการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนดำรงความต่อเนื่องในการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดอาวุธสงครามและสินค้าผิดกฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจากพิษภัยของยาเสพติด ส่วนกองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณบ้านไร่เคราตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน แปดสิบหก คนแบ่งเป็นชาย ห้าสิบสอง คนและหญิง สามสิบสี่ คน ทั้งหมดให้การว่าเดินทางมาจากประเทศเมียนมาต้องการเข้าไปทำงานในกรุงเทพมหานครสมุทรสาครนครปฐมประจวบคีรีขันธ์และชลบุรีเสียค่าใช้จ่ายรายละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยหน่วยได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นและนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองทัพบกเปิดเผยว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสกัดกั้นยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายเต็มที่พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันชายแดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตรีหญิงจุฑาทิพย์วุฒิรณฤทธิ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าจากนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในการป้องกันและเฝ้าระวังพื้นที่ตลอดแนวชายแดนในห้วงปีที่ผ่านมากองทัพบกได้มีการปรับกำลังให้มีความ เพื่อ กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและสิ่งผิดกฎหมายในทุกรูปแบบตลอดจนการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกมีการจัดกำลังเพิ่มเติมทั้งการขยายผลปฏิบัติการด้านการข่าวการใช้เครื่องมือพิเศษสัตว์ต่างและสุนัขทหารเข้าร่วมในการปฏิบัติ ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เป็นแหล่งข่าวภาคประชาชนช่วยกันตรวจสอบในทุกการกระทำผิดตามแนวชายแดนรวมถึงบูรณาการร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในมาตรการเฝ้าระวังการกระทำผิดอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงมีอย่างต่อเนื่องซึ่งกองทัพบกยังคงป้องกันแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดสู่พื้นที่ตอนใน ตลอดห้วงปีที่ผ่านมาเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสกัดกั้นยาเสพติด โดยตรวจพบการกระทำผิด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครั้งจับกุมผู้ต้องหา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนยึดของกลางอาทิยาบ้า หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก เม็ด ไอซ์ แปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมกัญชาแห้ง สามหมื่นหกร้อยสามสิบแปด กิโลกรัมยาอี สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเฮโรอีน ห้าร้อยแปด กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีการจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตรวจพบการกระทำผิด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ครั้งจับกุมผู้กระทำผิด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหก คนเป็นคนไทย สองพันเก้าสิบห้า คนกัมพูชา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนลาว ห้าร้อยยี่สิบสาม คนเมียนมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนจีน สามร้อยสิบแปด คนมาเลเซีย สิบเก้า คนเวียดนาม ห้าสิบสาม คนพร้อมผู้นำพา สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนเป็นคนไทย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเมียนมา หกสิบสอง คนกัมพูชา สาม คนลาว สาม คนและจีน สอง คน นอกจากนี้ยังคงสกัดกั้นและปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรและสิ่งผิดกฎหมายยึดของกลางได้หลายรายการอาทิบุหรี่ข้าวโพดข้าวสารน้ำมันดีเซลหน้ากากอนามัยตลอดจนอาวุธปืนและกระสุน การดูแลและสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ในแต่ละภูมิประเทศมีการวางกำลังให้เหมาะสมควบคู่กับการใช้อุปกรณ์ที่มีความคล่องตัวเพื่อใช้ในการลาดตระเวนสำรวจเส้นทางธรรมชาติและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งตั้งแต่ห้วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศชาติสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายและสร้างความปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ทีมทหารกองกำลังนเรศวรร่วมกับแพทย์ฉุกเฉินปฏิบัติภารกิจส่งผู้ป่วยทางอากาศซึ่งต้องทำงานแข่งกับเวลาเอาชนะอุปสรรคและความทุรกันดาร ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวรได้รับการร้องขอการส่งผู้ป่วยทางอากาศยานร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขโดยได้สั่งการให้กองกำลังนเรศวรจัดชุดปฏิบัติการกองบินกองทัพบกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขนำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินสกายด็อกเตอร์จากโรงพยาบาลแม่เสรียงเร่งให้การช่วยเหลือนายเชอโลแฮศรีสวัยบุษบาอายุเจ็ดสิบสองปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่สี่ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งป่วยมีอาการเหนื่อยมีไข้ตรวจหาเชื้อพบเชื้อมาลาเรีย รับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสบเมยเดินทางไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก โดยมีนายสิบพยาบาลพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยร่วมอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานและนำผู้ป่วยรายดังกล่าวส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยความปลอดภัย สำหรับการช่วยเหลือดังกล่าวกองทัพบกได้ทำข้อตกลงร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามกองกำลังนเรศวรพร้อมปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หน่วยทหารเร่งช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาลดต้นทุนขนข้าวพร้อมเปิดค่ายให้ตากข้าวลดความชื้นรักษาเพิ่มราคาผลผลิต ที่บ้านวังตามัวหมู่เก้าตำบลวังตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพลตรีสถาพรบุญชูผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สองร้อยสิบจัดกำลังพลพร้อมรถยนต์บรรทุกเข้าช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่บ้านวังตามัวในการขนย้ายข้าวเพื่อนำมาตากในการลดความชื้นลดภาระในการจ้างแรงงานและรักษาราคาผลผลิตให้มีคุณภาพในการลดความชื้นตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดเพื่อเพิ่มมูลค่าซึ่งการนำข้าวมาตากนี้จะช่วยทำให้ขายได้ราคามากขึ้นกิโลกรัมละ หนึ่งถึงสอง บาททำให้เกษตรกรพึงพอใจขอบคุณทหารที่เข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระในครั้งนี้ ส่วนมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า สนับสนุนกำลังพลและพื้นที่ตากข้าวเปลือกที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอีสานใต้ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ให้กับชาวนาจากตำบลนอกเมืองและตำบลเฉลียงอำเภอเมืองสุรินทร์จำนวนสามรายปริมาณข้าว ห้าพัน กิโลกรัมเพื่อลดความชื้นและนำไปจำหน่ายได้ราคาดีขึ้น ด้านกองพลฐานราบที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยช่วยเหลือกำลังพลในการลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเกษตรกรนั้นญาติอายุมากแล้วไม่สามารถเกี่ยวข้าวให้แล้วเสร็จในเวลาจำกัดจึงมีการจัดกำลังพลร่วมกับชาวบ้านตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมแรงร่วมใจด้วยความสามัคคี สำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้นะคะสามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านหรือที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่ แปด ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ สาม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ กองทัพบกนอกจากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยแล้วนะคะยังช่วยเหลือครอบครัวของทหารกองประจำการที่ประสบอุทกภัยด้วยเพราะว่าน้องเล็กของกองทัพบกก็คือครอบครัวเดียวกัน กองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ห้าพร้อมประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารช่างที่ห้ากองพลทหารราบที่ห้าเข้าเยี่ยมนางพิมพ์อักษรสุขสวัสดิ์มารดาของพลทหารวีรชัยสุขสวัสดิ์ทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ที่บ้านเลขที่ สามร้อยสี่ หมู่ แปด ตำบลช้างกลาง อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพลทหารวีรชัยได้เขียนเล่าถึงความเป็นอยู่ที่ยากลำบากของทางบ้าน ที่ขณะนี้น้ำท่วม และมีพี่ชายป่วยพิการไม่สามารถให้การช่วยเหลือตัวเองได้ หน่วยจึงลงพื้นที่พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ เข้าดูอาการของพี่ชาย พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และเงินช่วยเหลือสวัสดิการของหน่วยในขั้นต้น ด้วยความห่วงใยครอบครัวน้องเล็กของกองทัพบก และหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป พร้อมจะมาเยี่ยมเยียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครอบครัวและน้องทหารใหม่ดีใจ คลายความวิตกกังวลลงเป็นอย่างมาก ไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ทหารจากกองพันทหารสื่อสารที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน ไปที่บ้านของพลทหารสุวพัฒน์เสาโพงาม สังกัดกองพันทหารสื่อสารที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง มียายสำอางภูมาเกลียวและพี่ชาย อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่ ตำบลบางกระเจ้า ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงริมแม่น้ำท่าจีน ทำให้น้ำท่วมบริเวณบ้านและห้องน้ำ ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกระดับไม่สามารถเข้าใช้ห้องส้วมได้ เส้นทางเข้าที่พักต้องอาศัยเรือเพื่อเข้าหมู่บ้าน เมื่อน้ำหนุนสูง ทางหน่วยจึงได้มอบถุงยางชีพและเงินช่วยเหลือเบื้องต้น พร้อมสอบถามหากมีความต้องการใดก็พร้อมที่จะยินดีช่วยเหลือ จากนั้นไปที่บ้านของพลทหารจิรัตน์จันชัย บ้านเลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลบางกระเจ้า มีผู้อาศัยเป็นครอบครัวภรรยาและบุตรสองคน ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูง ริมแม่น้ำท่าจีน ต้องใช้เรือเข้าหมู่บ้าน เนื่องจากบางช่วงระดับน้ำลึก เวลาน้ำทะเลหนุนสูง น้ำท่วมถึงระดับเอว ระหว่างทางเดินออกไปซื้อของอุปโภคบริโภค น้ำจะลึกมาก เดินเข้าออกด้วยความยากลำบาก เจ้าหน้าที่จึงได้มอบถุงยางชีพและเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกัน เป็นการดูแลครอบครัวน้องเล็กของกองทัพบกด้วยความห่วงใย ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดพะเยาค่ะพลตรีสมเจตภักดีบรรณดิต ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบสี่ ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ได้ไปตรวจเยี่ยมบ้านทหารใหม่ซึ่งมีฐานะยากจนจำนวนสองนาย พร้อมมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือและดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ให้กับครอบครัวของทหารใหม่ที่เข้ารับการฝึกอยู่ในขณะนี้ตามความเหมาะสม เป็นการดูแลครอบครัวน้องเล็กของกองทัพบกในช่วงที่ต้องเข้ารับการฝึกให้คลายความกังวลสร้างความดีใจให้กับครอบครัวทหารใหม่เป็นอย่างยิ่ง ส่วนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ทหารจิตอาสา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่บ้านศรีเกิด ตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น พร้อมเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ผ้าห่มกันหนาว ให้กับประชาชนผู้ยากไร้จำนวนสี่ครอบครัว ในชุมชนบ้านศรีเกิดที่ขาดรายได้และมีความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกทั้งเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นจากสภาพอากาศ ที่อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นการส่งมอบความห่วงใยและไออุ่นให้กับพี่น้องประชาชน ให้มีขวัญและกำลังใจ โดยทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกวิกฤต ต่อกันที่ภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองค่ะวันนี้นำเสนอตอนการดำรงรักษามาตรฐานในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับสหประชาชาติ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง ตอนการดำรงรักษามาตรฐานในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับสหประชาชาติ หนึ่งในมาตรการสำคัญยิ่งที่หน่วยทหารจากประเทศสมาชิกจะต้องปฏิบัติตามเมื่อเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในนามสหประชาชาติ คือการดำรงรักษาหน่วยภายใต้มาตรฐานต่างๆตามที่สหประชาชาติกำหนด โดยมีมาตรฐานสำคัญได้แก่มาตรฐานด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์และมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม มาตรฐานด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของสหประชาชาติแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งได้แก่การจัดการกำลังพล โดยจะกำหนดยอดตำแหน่งหน้าที่และขีดความสามารถของกำลังพลในแต่ละอัตราที่จะเข้าร่วมในการปฏิบัติภารกิจ ส่วนที่สองได้แก่อาวุธและยุทโธปกรณ์ เช่น เครื่องมือช่าง ยานพาหนะ อาวุธ และเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร ที่ประเทศสมาชิกจะต้องนำเข้าร่วมในภารกิจ รวมถึงการซ่อมบำรุงและดำรงสภาพเพื่อให้สามารถตอบสนองการปฏิบัติงานได้ ส่วนที่สามได้แก่สวัสดิการกำลังพล เช่น มาตรฐานที่พักอาศัย และกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ มีขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกลจากครอบครัว โดยภารกิจ อันมิส จะมีส่วนงาน ซี โอ อี หรือ Contingent Owned Equipment เป็นผู้รับผิดชอบในการตรวจประเมินมาตรฐานด้านยุทโธปกรณ์ของประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมภารกิจ ซึ่งจะมีวงรอบการตรวจทุกๆ สาม เดือน โดยที่ประเทศสมาชิกจะได้รับคำปรึกษาและแนะนำในการปฏิบัติตามมาตรฐานจากคณะตรวจ มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สหประชาชาติให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมีความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมและสังคม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสหประชาชาติได้ หากไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนด ส่วนงานที่รับผิดชอบโดยตรงในการประเมินมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมคือ Environmental and Occupational Safety and Health Unit หรือหน่วยความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมและปฏิบัติหน้าที่และสุขภาพ โดยมุ่งเน้นในเรื่องกิจกรรมของมนุษย์ที่จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่การใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติ ทั้งแหล่งน้ำใต้ดินและแหล่งน้ำเปิด การกำจัดน้ำทิ้งจากกิจกรรมของหน่วย การกำจัดขยะอันตราย รวมถึงมาตรการประหยัดพลังงานต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่สหประชาชาติกำหนด ผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่ สอง ได้กำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้กรอบแนวคิด Go Green Eco-Friendly Zero Waste Save Water and Energy and Save UNMISS and South Sudan หมายถึงกองร้อยสีเขียว กลมเกลียวสิ่งแวดล้อม พร้อมแยกขยะ ลดภาระให้เป็นศูนย์ ทวีคูณ รู้รักน้ำและไฟ และใส่ใจค่ายทหารไทยและอันมิส โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ บริเวณที่พักอาศัยและค่ายพัก สำหรับการบริหารจัดการขยะได้ใช้มาตรการ ไฟว์ อาร์ ได้แก่ Reduce คือลดปริมาณขยะ Reuse คือนำกลับมาใช้ซ้ำ Repair คือซ่อมแซมสิ่งอุปกรณ์ที่มีอยู่ และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด Reject คือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ก่อให้เกิดมลพิษ และ Recycle คือแปรสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ อีกทั้งยังมีมาตรการประหยัดน้ำและไฟฟ้า ด้วยการประกาศเสียงตามสาย รณรงค์ให้กำลังพลใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่ สอง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นไปตามมาตรฐานสากลตามที่สหประชาชาติกำหนด
คุณผู้ชมคะเทศกาลลอยกระทงปีนี้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานรักษาความดีงามความรักความสามัคคีเพื่อให้ประเทศชาติผ่านพ้นทุกๆวิกฤตไปได้ให้สิ่งไม่ดีต่างๆลอยไปกับสายน้ำเราจะปิดท้ายกันด้วยมุมมองของประชาชนจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ป้าก็อยากจะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะที่เขาอุตส่าห์ทำวัฒนธรรมของเราให้ให้ให้ยืนอยู่นานอย่างนี้รู้สึกแต่แต่ละครอบครัวนี่มีแต่ปัญหาเรื่องเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความเป็นอยู่
อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นให้มันเข้ามาเร็วๆอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างนี้ก็ทำมาแย่เลย วิ่งรถมาถึงไม่เท่าไหร่ แต่แต่ค่ากินค่าน้ำมันแค่นั้นเอง
ปีนี้ขอลอยอย่างเดียวเลยค่ะลอยโควิดให้หายไปจากประเทศไทยเลยนะคะหายจากโลกได้ยิ่งดีค่ะ
ที่ผ่านมาต้นปีถึงท้ายปีนี้แบบเราเครียดเรื่องอะไรมาบ้างครับแล้วก็ปัญหาต่างๆของประเทศเราครับ ให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
ก็อยากจะลอยเรื่องรถติดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว รถติดก็เพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะให้ปัญหารถติดนั้นน้อยลงมั่งค่ะ
ชีวิตการทำงานหรือ หรือใช้ชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้ว เราก็อยากจะลอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงไปกับกระทง
ลอยลอยกระทง
แนะนำให้ใช้แบบกระทงที่ที่เป็นขนมปังมากกว่า กระทงจากใบตองอะครับมันจะได้ย่อยสลายง่ายครับผม
รับผิดชอบกับสังคมด้วยนะคะ อย่างเช่นการลอยกระทงอย่างนี้ มีการลอยกระทงที่แบบใหม่มากขึ้น อย่างเช่นแบบว่าการลงลอยกระทงแบบดิจิตอลผ่านโทรศัพท์นี้ก็ได้ค่ะ
ให้ห่างๆกันไว้หน่อยก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปที่ชุมชนเยอะๆ เราลอยตามบ้านก็ได้คลองเล็กตามบ้านตามอะไรก็ได้
เป็นห่วงนะคะ คือว่าเขามีกฎเกณฑ์ว่าไม่ให้จุดพลุจุดไฟหรืออะไรก็อย่าทำกัน ใช่ไหมคะ คือว่าเวลาลอยก็ให้ระวังกันหน่อย คือว่าเขามีบริเวณเนี่ยอย่างบริเวณหน้าโป๊ะเนี่ยเขาห้ามลงก็ไม่ต้องลง มันจะได้มีความปลอดภัย
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับ และสิ่งเลวร้ายก็ให้ไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม
ค่ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโควิดกันทุกคนนะคะ
ต่อจากนี้ไปนะลอยกระทงแล้วขอให้สิ่งที่ชั่วร้ายจากประเทศไทยให้ไปให้ไกลแสนไกลนะ ให้รักแต่สิ่งดีๆยังไงก็มีพระเจ้าแผ่นดิน อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรายังไงก็บารมีของท่านกระจงปกปักรักษาคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัยชั่วกาลนาน
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง